ดีนะสุกเคิมๆ
อ่า
เอาสุกเฮิมๆแล้วก็
ต้องตอนเล็กก็ตอนใหญ่แล้ว
ตอนใหญ่จักหน่อยก็ได้เนาะ
อืมพอพอพอ
โอเคแล้วก็อะไรอะไรนะเปรี้ยวหรือขมเนาะ
พอเอาผม
เปรี้ยวจัด
เที่ยวปานกลางพอแล้ว
เปรี้ยวกลาง เผ็ดเลย
เผ็ดกลางพอแล้ว
เปรี้ยวกลางเผ็ดกลางเอาสุกใส่เลือดสุกน้ำน้ำมือนั่น เอาเฮ็ดเสียบให้ได้แล้วได้พิเศษครับ ขอบคุณหลายๆนะครับผมนะโอ้ผู้คนติดตาม ดูคลิปดูไลฟ์สดประจำเลยนะครับผม ก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับผมอันนี้อยู่ที่ร้อยสี่ร้อยสามร้อยสามสิบบาทได้เอารสชาติใดได้ของง่ายผู้นี้ได้ร้อยสามสิบบาท
ไม่ใช่ของคนนี้ของข้างหลังนี่
ของเขาของผมอันนี้
อ๋อเหรอ
เผ็ดเผ็ดกลางกับขมกลางครับ
เผ็ดกลางขมกลาง รสจัดเผ็ดกลางขมกลางน้ำข้น รสจัดเผ็ดกลางขมกลางน้ำข้น
พี่เอาแบบไหนเอาแบบหกสิบหรือแบบแปดสิบมันมีแบบ
กินแบบไหนอ่ะ
เนี่ยเอาเอาเอาหมุนไม่ไปให้พ่อกับแม่
ทั้งหมดไหน
ได้แปดสิบมันก็จะลูก
โลนึงเหรอ
ลาย
หวานไหม
หวาน เนี่ยเก่าเนี่ยใหม่
หวานเจี๊ยบเลยไหม
อันนี้แปดสิบ เอานี้ไหมล่ะหรือว่าเอาอันนี้อันนี้โลนึง ว่าอันนี้มันเหลือมาเมื่อวาน
หวานอันนี้นี่หวานหวาน
นี่เนาะเอาเหิมๆแบบนี้เนาะ
อันนี้
ครับพ่อเหิมๆนะครับผม พ่อเหิมๆรสจัดนะครับหนึ่งสองครึ่ง
หวาน เหมือนกันกับอันนี้แหละ
ครึ่งเผ็ด
แต่อันเนี้ยเมื่อวานอันนี้วันนี้แค่นั้นเอง
เผ็ดกลางเปรี้ยวกลาง
เราสวยมาให้เราเปลี่ยนได้ไหม
นะครับ เผ็ดกลางเปรี้ยวกลางหนึ่ง
ได้ค่ะแต่ว่าโลแปดสิบ
เออไม่เป็นไร
สองสาม
สวยอ่ะเออ
เอาออกหน่อยนึงก็ได้นะ
เจ็ดห้า
เผ็ดเป็นเผ็ด เผ็ดอ่อนๆเผ็ดนิดเดียว เปรี้ยวกลางใส่เลือดสุกด้วยเนาะ
เอาสวยๆให้พี่
เราเปลี่ยนให้ลูกก่อน
ใส่เลือด
เอาหมดเต็มรับตังค์ให้หน่อย
เอาโลนึงเอาเอาเอาจ่ายนี่เอาเท่าไหร่นะ
ของพี่เจ็ดห้า
อันนี้นะ
ครับผม
เมื่อกี้มันสี่ห้า
สุดยอดเลย
อ่านะพี่เปลี่ยนให้เลยอ่ะ
เดียวดีขนาด
อันนี้
แต่วันนี้อื่น
ก็เพิ่มอีกสี่ห้านะ
จ้า
ชิมไหมครับ อันนี้อร่อยแบบไม่ต้องชิมครับผม สุดยอดครับผม
อันนี้จะข้างบนจะโลละ